สวัสดีค่ะ ชื่อชิชนกโชคสุชาตินะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอตัวระบบนะคะ ควบคุมและติดตามแปลงผักไฮโดรโปนิกส์นะคะ ด้วยเทคโนโลยี IoT ค่ะ โดยโครงการดังกล่าวนะคะ อยู่ภายใต้หัวหน้าทีมนะคะ ดร.น้ำทิพย์ตระกูลเมคี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ และรองศาสตราจารย์ ดร.อัชราเพ็งหนูค่ะ จากคณะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะสำหรับในส่วนของผลงานของเรานะคะ ก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าผลงานเรานั้นสามารถที่จะควบคุมนะคะ แล้วก็มอนิเตอร์แปลงผักไฮโดรโปนิกส์จากระยะไกลได้นะคะ ทีมของรองศาสตราจารย์ดร.อัชราเพ็งหนูนะคะ ก็คือจะมีpain point ว่านักวิจัยเนี่ยค่ะจะต้องออกไปเก็บข้อมูลในแปลงอะค่ะบางทีอาจจะเป็นสภาพตอนเช้าหรือตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งจะพบว่าบางครั้งไม่สะดวกนะคะ สภาพแวดล้อมภายนอกก็อาจจะมีฝนตกหรืออะไรดังกล่าวนะคะ เราก็เลยทำการติดเซ็นเซอร์ค่ะไว้ที่แปลงผักไฮโดรโปนิกส์นะคะ แล้วก็มีในส่วนของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับระบบคลาวด์นะคะ เก็บสภาพแวดล้อมในแปลงนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ทาง mobile นะคะ ในขณะที่ทาง mobile ของฝั่งผู้รับเนี่ยค่ะ สามารถที่จะควบคุม control จากระยะไกลได้นะคะ แล้วก็ดูผลลัพธ์ในแปลงณช่วงเวลานั้นได้ค่ะสำหรับข้อมูลนะคะที่เก็บไว้ในส่วนของฐานข้อมูลบนคลาวด์นี้เราก็นำมาใช้ประโยชน์ต่อด้วยนะคะ ในส่วนของประโยชน์นี้เราจะนำมาให้ทำเป็น dashboard นะคะให้ทางผู้ดูแล แล้วก็ให้ทางนักวิจัยหรือเจ้าของกิจการดูผลงานได้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเราเปรียบเทียบกับงานในท้องตลาดนะคะ เราจะพบว่างานในท้องตลาดเนี่ยจะแยกส่วนกันขายนะคะ ในส่วนของผู้ที่ใช้นะคะก็อาจจะมี mobile นะคะ แล้วก็ทำการดูนะคะ สภาพความเป็นไปของแปลงอาจจะมีการควบคุมไม่ได้บ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ได้เห็นหน้าจอ dashboard ที่เป็นผลรวมทั้งหมด แต่เรานั้นทำการบูรณาการค่ะ ก็จะมีทุกส่วนอยู่ในผลงานตัวนี้นะคะ เทคโนโลยีดังกล่าวนะคะ ขณะนี้นะคะก็อยู่ในคือผ่านในช่วง pilot นะคะแล้วก็ผ่านในช่วงของ lab มาแล้วนะคะ โดยการที่เราแบ่งนะคะในส่วนของการพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาเครื่องมือแล้วก็ไปลองใช้ในแปลงจริงนะคะ แล้วก็เก็บข้อมูลมาในส่วนของข้อมูลนี้ก็ถูกนำมาใช้ในการวิเคราะห์ผลจริง ๆ เช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่นที่เราทำการเก็บข้อมูลจากผู้ประกอบการจะพบว่าข้อมูลที่ได้มาชุดหนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างนะคะ เราก็เก็บข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์โดยนักสถิตินะคะ แล้วก็นักวิทยาการข้อมูลค่ะ เขาทำการวิเคราะห์โดยแบ่งส่วนหนึ่งของข้อมูลนะคะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจเลย กับอีกส่วนหนึ่งนะคะ เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการแปลงค่ะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ในช่วงกลางวันกลางคืน หรือตามช่วงเวลาที่ต้องการนะคะ เพื่อใช้ในด้านธุรกิจได้ค่ะสำหรับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ โดยตรงนี้ก็คงจะเป็นผู้ที่มีแปลงผักไฮโดรโปนิกส์นะคะ หรือผู้ประกอบการ แปลงผักไฮโดรโปนิกส์ค่ะ ท่านสามารถมีหลาย device หรือหลายอุปกรณ์ได้ แล้วเราก็จะเก็บข้อมูลมาแล้วทำการวิเคราะห์ตามความต้องการของท่านได้นะคะ ในกลุ่มที่ 2 ก็คืออาจจะเป็นผู้สนใจทั่วไปนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นนักวิจัยนะคะ นักศึกษานะคะ หรือผู้ที่มีผักเป็นแปลงเล็กๆ บนคอนโดบ้านหรือชานบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะมี device นะคะ ขนาดเล็กเพื่อที่จะทำการตรวจนะคะ ในเรื่องของอุณหภูมินะคะ หรืออุณหภูมิน้ำนะคะ หรือตรวจในส่วนของการถ่ายภาพนะคะ สภาพแปลงณปัจจุบัน หรือในส่วนของการให้แสงนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะปรับได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเหมาะกับผู้ใช้งานหรือกลุ่มเป้าหมายในกลุ่มดังกล่าวค่ะ